สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับช่วงรายการรีวิวอุปกรณ์ gaming gear และคลิปนี้ผมมีกล้องเว็บแคมจาก signo มารีวิวกันกับเจ้าตัวนี้เลย WB 401 Solace นะครับก่อนหน้านี้ผมรีวิวเป็น WB 402 ไป ซึ่งก็จะเป็นกล้องเว็บแคมที่มีคุณภาพใช้ได้เลยและราคาไม่ถึงพัน ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าเขาจะมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือจะเป็น ring light นะครับที่สามารถเปิดไฟเพิ่มเติมที่ตัวกล้องได้เลย สเปคไส้ในอื่นๆแทบจะเหมือนกันหมดเลย ทวนสเปคกันอีกครั้ง กล้องเว็บแคมตัวนี้เนี่ยจะมีความคมชัดอยู่ที่ 4 ล้านพิกเซล ความละเอียดของภาพได้ที่ 2K ที่ 30 fps นะครับ องศาภาพแบบ 110 องศาก็คือถ่ายแบบกว้างๆ มีไมค์ในตัวก็ใช้งานง่ายๆ เสียบสาย USB ใช้งานได้เลย ไม่ต้องมี driver ใช้งานได้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้ประชุมคุยงาน Skype เรียนออนไลน์ หรือใครที่จะเป็น streamer caster ก็สามารถเอากล้องตรงนี้เนี่ยไปใช้ได้แบบประสิทธิภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องของประสิทธิภาพเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูว่ามันโอเคหรือไม่โอเคยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูหน้าตาของตัวกล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีตัวขา tripod แถมมาด้วยหน้าตาประมาณนี้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูให้เห็นภาพดีกว่า ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยกล้องเว็บแคมนะครับ หน้าตากลมๆแบบนี้ แล้วก็จะมีขาตั้งกล้องอันเล็กๆ ให้แบบนี้นะครับ ตัวช่องเสียบจะอยู่ด้านหลัง ก็สามารถหมุนไขเข้าไปได้เลยง่าย ๆ แบบนี้นะครับ แอบเหมือนกับระเบิดหรืออะไรสักอย่างนะ ตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยก็สามารถที่จะเงยขึ้นเงยลงนะ ถ้าเวลาเราหนีบกับจอคอมเนี่ยร่องตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นร่องที่เอาไว้หนีบกับจอคอมนะครับสมมติว่ามันหนีบกับจอคอมปุ๊บ ตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยมันจะได้แค่ก้มเงยนะครับ อย่างนี้ก้มเงย มันจะไม่สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ เทียบให้ดูกับรุ่นก่อนตรงนี้จะเป็น WB 402 402 เนี่ยเวลาที่มันหนีบไปตรงหน้าจอ สมมติมันหนีบแล้ว มันจะสามารถที่จะก้มเงยแล้วก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับ แบบนี้ แต่ว่า 401 ทำไม่ได้ แต่ตัว 401 เนี่ยเขาก็จะมี ring light นะครับที่ 402 ไม่มี ส่วน ring light เดี๋ยวผมจะทำการเสียบแล้วก็เปิดให้คุณผู้ชมดูว่ามันสามารถที่จะเพิ่มไฟแล้วส่งผลกระทบได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเสียบให้ดูเลย สาย USB ที่เขาให้มาค่อนข้างยาวนะครับ หน้าตาแบบนี้ USB-C ส่วนวิธีการเปิดไฟก็ไม่ยากครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มเป็นตุ่มๆ กลมๆ ก้อนๆ เล็กๆ อยู่ตรงนี้ วิธีใช้งานก็ไม่ใช่กดลงไปครับ แค่สัมผัส แค่นี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูว่าถ้ามันส่องมาที่หน้าจริงๆมันจะเป็นประมาณไหน สาย beauty ที่แบบว่าเคยเห็นไหมที่แบบตาเขาจะเป็นกลมๆ เป็นสีขาวๆ เหมือนแบบไฟ ring light ใหญ่ๆเนี่ยแบบเดียวกันเลย แต่ว่ามันถูกย่อลงมาเล็กๆ อยู่บนตัวกล้องเลย อันนี้แบบไม่เปิดไฟ เปิดเวล1อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ 2 3 แล้วเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูเปรียบเทียบว่าถ้าสมมุติว่าห้องมันมืดๆ แบบแสงน้อยหน่อย คุณผู้ชมดูนะ อันนี้แค่ขั้นแรก soft ๆแสง soft ๆนะอันนี้ระดับ 2 และระดับ 3 นี่ ผมว่าแสงมันนวลๆกำลังดีอ่ะมันไม่แยงตาจนเกินไปอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูเปิดไฟฟึบแสงตรงเนี้ยถ้าเราจ้องเข้าไปเนี่ย ผมว่ามันไม่แยงตา มันไม่แสบตามาก มันอันเล็กอ่ะ แต่นานๆก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูคุณผู้ชมดูคุณภาพนะครับว่าตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมว่ามันมีไมค์ในตัวด้วย แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำหรอก คือถ้าใครที่จะมาเป็นสายสตรีมเมอร์ cast เกมจริงจังเนี่ย อย่างน้อยๆคุณก็น่าจะต้องมีไมค์แยกสักตัวหนึ่งไมค์ติดหูฟัง ไมค์ตั้งโต๊ะอะไรก็ได้ มาใช้ไมค์กล้องก็กระไรอยู่นะ คุณภาพมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้แหละ เดี๋ยวไปให้ดูกัน
ภาพและเสียงที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้จะเป็นภาพและเสียงจากกล้องเว็บแคม WB401 นะครับ ตัวกล้องเนี่ยจะมีไมค์ในตัวแล้วก็มี auto focus ด้วย ผมให้คุณผู้ชมฟังจากเสียงที่ผมพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีเสียง noise มีเสียงอะไรที่มันเก็บเป็นกว้างๆกล้องๆหน่อย คุณภาพเสียงอาจจะไม่ได้ดีมากนะ ก็อย่างว่ามันเป็นไมค์ติดกล้อง แต่ถามว่ามันใช้งานได้ไหมแบบถ้าเวลาจะประชุมงานประชุมซูมมันฟังรู้เรื่องมันรู้เรื่องแต่คุณภาพเสียงมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าใครที่จะไปสาย stream เกมเนี่ยก็อาจจะต้องมีไมค์เสริมแยกต่างหาก นี้ให้คุณผู้ชมดูว่าตัวกล้องเนี่ย auto focus ทำงานอย่างนี้ เห็นไหมปึ๊บ auto focus ของภาพ จึ๊บ นี่ปึ๊บ ชึบ จับภาพคมชัดรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้คุณผู้ชมดูว่าตัวไฟ ring light เนี่ยมันช่วยเสริมได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมเปิดไฟห้องแบบเต็มระบบเลยนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มเปิด ring light ให้คุณผู้ชมดูปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จะเห็นได้ว่าตัว ใบหน้าเนี่ยมันให้ความสว่างขึ้นมาในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าแสงอ่ะมันส่องตรงมาที่หน้าของเราโดยตรงเลย จากกล้องก็คือเข้าหน้าเรา ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการปิดไฟห้องให้คุณผู้ชมดูว่า ในกรณีที่ใช้แบบห้องที่มันไม่ค่อยมีแสงมากนัก คุณภาพกล้องมันจะมีอาการแบบเป๋อๆมึนๆนิดนึงแวบ เห็นไหมฮะ เริ่มมีความแตกต่างใช่ไหม ผมเปิดไฟ แต่ถ้ามันมีแสงสว่างที่เพียงพอในระดับหนึ่งเนี่ย เห็นไหม แล้วเปิดไฟที่ตัวกล้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บแค่นี้ก็ใช้งานได้เลยครับ เห็นไหมหน้าสว่างใช้งานได้เลย ตามสเปคกล้องเนี่ย ตัวกล้องจะถ่ายความละเอียดอยู่ที่ 2K นะครับ ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยผมอัดมาที่ 1080 เพราะงั้น 2K มันใหญ่กว่า 1080 มันถูกย่อย่อย่อลงมา เราจะเห็นว่ากล้องเนี่ยมันเก็บรายละเอียดแล้วก็บีบอัดลงมา คุณภาพของภาพมันคมชัดใช้งานได้เลย และยิ่งสมมติว่าเรา cast เกม stream เกมเนี่ย ผมย่อภาพลงมาให้มันเหลือกล้องเล็กๆอยู่มุมจอเนี่ย มันจะยิ่งชัดขึ้นอีกครับให้คุณผู้ชมดู มันให้ความรู้สึกว่ารายละเอียดของภาพอ่ะมันเก็บเล็กๆอ่ะเห็นกันแบบปลายๆเส้นผมอ่ะใช่ไหมอันนี้ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดู ประมาณนี้ครับสำหรับการ test คุณภาพกล้องเว็บแคม WB401
สรุปจากที่ test มาผมถือว่าคุณภาพเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ ความคมชัดในระดับ 2K เนี่ยเวลาที่มันถูกย่อลงมาเป็นแบบ Full HD ผมว่ามันชัดเพียงพอที่จะมองเห็นรายละเอียดทั้งหมดที่กล้องมันเก็บได้ แล้วก็ยิ่งสมมุติว่าเวลาเรา stream เกมอ่ะแล้วเราบีบหน้าจอให้มันเล็กๆๆๆลงมาอีกเนี่ยผมว่าจากภาพที่มันละเอียดอยู่แล้วมันย่อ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 ลงมาให้มันอัดแน่นอยู่ในเฟรมเล็กๆอ่ะมันให้ความรู้สึกว่าภาพมันคมชัดมากๆเลย ในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของคุณภาพผมว่ามันผ่านมากๆในเรื่องของราคาอันนี้ยิ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย ตัวก่อน WB402 งบไม่เกินพัน ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานิดเดียวอ่ะ เท่าที่ผมไปหาดูในราคาออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1,100 นะครับ คือเพิ่มจากตัว WB 402 มาแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ว่าเราจะได้ ring light เพิ่มขึ้นมา ในส่วนของ ring light เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีเลย ถ้าใครที่แบบห้องแสงไฟน้อยๆหน่อย หรืออาจจะมีแสงอยู่แล้วแต่อยากได้แบบ character มีไฟแบบเป็นดวงๆอยู่ที่ดวงตาอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้กล้องตัวนี้ได้เลย ไปหาซื้อหาตามกันได้สำหรับคลิปรีวิวในวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านเอาไว้แต่เพียงนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ